นิทานที่ผมจะเล่าเนี่ยมันไปสอดคล้องกับอันแรกที่คุณเล่าให้ผมฟังว่า สงกรานต์มีแม่
ครับ
ที่ไม่พร้อม
ครับ
ไปคลอดลูกไว้แล้วก็ทิ้งไว้ที่กระถางต้นไม้ บ้านผมเนี่ยเมื่อประมาณสักเกือบเกือบสิบปีที่แล้ว ที่บ้านผมที่กรุงเทพปรากฏว่ามีแม่หมาลูกอ่อน
อืม
ที่ไม่มีเจ้าของ
ครับ
โถเขาก็หาที่จะคลอดลูก ปรากฏว่าเขาเดินในซอยผมเนี่ยเดินหาแล้วก็มาคลอดที่หน้าประตูบ้านผม
อืม
มีตรงนั้นมีต้นไม้อยู่
ครับ
หน้าประตู ริมริมประตู ที่เปิดเปิดเข้าออก เขาก็มาคลอดตรงใต้ต้นไม้ มีลูกแปดตัว ผมก็ไปมอง ตอนแรกก็เอาลังไปใส่
อืม
แต่พอลูกโตขึ้นสักไม่กี่วันลูกก็จะเริ่มเดิน
ครับ
เพราะว่าลูกหมาเนี่ยโตไวเดินได้เดินได้เร็ว
อา ครับ
ก็ออกจากลังก็กลัวรถจะเหยียบในซอย ก็เลยยกลังและยกลูกเข้ามาในบ้านผม คุณลองคิดดิสตอรี่ที่เราเล่ามาทั้งหมดนั่น
อืม ครับ
ก็เลยเป็นลูกบุญธรรมผม
อืม
ผมก็เอาลูกหมาเข้ามาในบ้านแปดตัว
ครับ
แม่เนี่ยก็ยังรับผิดชอบนะครับ มายืนหน้าบ้านเรียกให้ผมเปิดประตูให้แม่เขาเนี่ยมาให้นม พอให้นมเสร็จก็ไปยืนที่หน้าประตูให้ผมเปิดให้เขาออกไป
อืม ครับ ครับ
เพราะเขาไม่เขาไม่ใช่หมาในบ้านผมเขาไม่คุ้นเคย เขาก็ออกไป
อืม
แล้วพอได้เวลาเขาก็กลับมาแล้วก็มายืนเรียกแล้วก็เปิดให้มาดูแลลูก
ครับ อืม
ผมเลี้ยงเด็กลูกบุญธรรมอยู่แปดตัว ไม่ไหวทำไงครับ
ก็ต้องแจกจ่ายอาจารย์
ก็เลยไปแจกจ่าย แจกจ่ายคนหนึ่งก็คือลูกน้องคุณน่ะไอหมี เอาไปสองตัว
ครับ
คุณจำได้ไหมสตอรี่นี้คุณเคยได้ยินได้ยินไหม
ครับ ครับ ครับ
ไปให้คุณออมสองตัว ไปให้บ้านนู้นสองตัว ผมเหลืออยู่สองตัว
ครับ
ก็เลยเลี้ยงอยู่สองตัว ชื่อข้าวเม่ากับข้าวฟ่าง และแม่มันเนี่ยพอเห็นลูกโตแล้ว แม่ก็ไปทำมาหากินของเขาไป เพราะเขาเขาเขาเป็น
อืม ครับ
ก็ก็สุนัขอะสุนัขที่ไร้บ้านอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้กลับไปคิดว่าไอ้ที่ตัวอย่างที่คุณพูดมาเนี่ยลองลองสังคมลองช่วยกันคิดที่ครับ
อืม
ผมไม่ได้ต้องการจะเปรียบผู้หญิงคนนี้เหมือนหมาหรือเหมือนสุนัขที่มาทิ้งไว้
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าทุกคน มีเหตุผล เราสามารถจะช่วย ทั้งสุนัขและทั้ง ผู้หญิงที่ไม่พร้อม
ครับ
ที่ท้อง ผมว่าสังคมต้องต้องเข้ามาช่วย อย่าไปประณาม
อืม ครับ
ถ้าประณามแล้วเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาหรือว่าเอาผิดอย่างเดียวว่าเนี่ย
อืม ๆ
เอาผิดที่ฆ่าลูกหรือว่าเอาอะไรต่ออะไร แต่เรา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 ศึกษาเพื่อที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้อย่างไร ทันทีที่ผมเห็นข่าวนี้ผมนึกถึง
อืม
แม่ ของข้าวฟ่างกับข้าวเม่า
ครับ ครับ
ที่ที่อยู่ที่บ้านผม แต่บัดนี้ก็คงตายไปหมดแล้วล่ะครับ
หรือทุกชุมชนมี
เพราะไอ้ลูกมันก็
มีพื้นที่ที่จะ ทำให้เขามาคลอดได้ หรือ เอ่อ มาดูแลลูกเขาต่อได้ในชุมชนนะครับ ถ้าคิดใน ในเชิงของลักษณะเล็ก ๆ เนี่ย มันโอกาสที่จะพัฒนาเพิ่มประชากรของพื้นที่นั้นก็เป็นไปได้ อีก อีกรูปแบบหนึ่งกลายเป็นเด็กของชุมชน ไม่ใช่ลูกของ ของแม่คนนั้น แต่เป็นลูกของคนทั้งท้องถิ่นอะไรว่าไป
ที่คุณที่คุณพูดเนี่ยใช่เลย นั่นแหละครับจะนำไปหาจุดนั้น
ครับ
ก็คือขณะนี้ก็มีมูลนิธิที่ดูแลผู้หญิงที่ท้องและไม่พร้อม
อืม
ถ้าเขารู้ทางออก
ครับ
เขาก็สามารถที่จะจะไปองค์กรหรือเราสร้างหน่วยงานสถาบันอะไรคล้ายๆอย่างนี้
ครับ
แทนที่เขาจะเอามาทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ แต่เขา รู้สถานที่ที่จะไปที่จะช่วยกันสงเคราะห์ช่วยกันดูแล และลูกก็จะจะจะมีหน่วยงานที่ดูแลอันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่งมันมีหลายทางมากอย่างที่เราพูดกัน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีที่ผมเห็น แม่ของข้าวเม่าข้าวฟ่างที่มาขายทิ้งมาทอดทิ้งไว้ก็ยังมีคนเอามาช่วยกันดูแลใช่ไหมครับ